สวัสดีครับ นี่คือ insight News เพลง You and Me ของ เจนนี่ BLACKPINK กวาดชาร์ต iTunes ทั่วโลก ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา เจนนี่ปล่อยดิจิตอลซิงเกิลเดี่ยว You and Me ซึ่งเธอแสดงครั้งแรกใน World Tour ล่าสุดของ blackpink ซึ่งทันทีที่ปล่อย You and Me ก็ขึ้นอันดับต้นๆของชาร์ต iTunes ในหลายๆประเทศทั่วโลก ตามรายงานของ วาย จี Entertainment เวลา เก้านาฬิกา ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม You and Me เพลงขึ้นอันดับหนึ่งใน iTunes Top Song Chart อย่างน้อย ห้าสิบสาม แห่งทั่วโลก นอกจากนี้ You and Me ยังขึ้นอันดับต้นๆของชาร์ต Real Time ในประเทศทั้ง Vibe และ bugs และยังคงติดอันดับสูงๆในเมลอนกับจินนี่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ